ออกมาเต้นกับ Potential อ่ะมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแบรนด์นี้ชุดซ้ายสุดกับขวาสุดเนี่ยเคยมาไปแล้วส่วน2ชุดตรงกลางเพิ่งมาใหม่รอบนี้นะฮะ
Okay.
กิจกรรม Lucky Wheel นะครับวิธีเล่นคงไม่ต้องบอกสายฟรีชอบมากดจิ้มเล่นอยู่แล้วใช่ไหมกดไปเลยตรงกลางคำว่าฟรีแต่กดทีไรเนี่ยไม่เคยฟรีสักทีนะครับ อุ้ย 75% เลยเหรอครั้งแรกเยอะนะเนี่ย ถือว่าได้ส่วนลดค่อนข้างสูงนะครับลืมให้ดูของรางวัล มันจะมีชุดชายกับชุดหญิงนะครับชุดชายเนี่ยก็จะออกแนวแบบครูพละกางเกงวอร์มเสื้อแจ็คเก็ตใส่หมวกมัดจุกรองเท้าหุ้มข้อนะครับก็คือแบรนด์เนี้ยเขาจะเน้นแบบสบายๆไม่เน้นเอฟเฟกต์เยอะนะเน้นแบบคล้ายๆชุดในชีวิตจริงชุดผู้หญิงก็จะประมาณนี้เหมือนพวกชุดออกกำลังกายแต่ว่าออกผสมผสมฮิปฮอปนิดนึงใครที่ชอบอะไรที่มันแต่งตัวเหมือนกับชีวิตจริงเนี่ยผมว่าน่าจะชอบแบรนด์นี้นะ ลด 75% ครั้งแรกผมกดชุดชายก่อนเลย จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจจะเอาแค่ชุดชายชุดหญิงแหละของรางวัลอย่างอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ รอบที่2มาได้กี่เปอร์เซ็นต์ ปาไป9เพชรได้ไหม อุ้ย50เองเหรอ50นี่น้อยสุดเลยนะเนี่ย ลด 50% ผมว่ายังไม่เอาชุดดีกว่าผมกดตั๋ว diamond ก่อนละกันจริงๆอันนี้ไม่ใช่ตั๋ว diamond มันเป็นตั๋วที่สามารถไว้สุ่มได้ทุกตู้เลยนะเขาปรับตั๋วแบบใหม่มีจำกัดเวลาการใช้ด้วย อ่ะรอบ3กี่เปอร์เซ็นต์ครับ60เฮ้ยมันล็อกปะเนี่ย ครั้งแรกได้เยอะแต่ว่าครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยมากวาดส่วนลดจากน้อยไปมากนะครับ50 60นี่คือจุดเริ่มต้นความน้อยเลยเนี่ย ก็ คงต้องเอาแล้วแหละ399เพชรนะ เพราะว่าของในตู้อ่ะมันไม่มีอะไรน่าซื้อแล้วนะครับมันเป็นแบบว่าพวกกล่องสุ่มชิ้นส่วนกล่องสุ่มโทเค็นทั่วไปอ่ะซึ่งผมมีหมดแล้วนะครับไหนลอง refresh โอ้หน้านี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็คือเน้นกล่องนะรอบนี้ไม่เน้นของรางวัลใหม่กล่องอะไรก็ไม่รู้ยัดมาเต็มไปหมดและอันนี้ลูกซองอะไร Bioforce ซองสายฟ้าเหรอ reload 2 damage 1ลบระยะอันนี้ผมยังไม่มีถาวรเหรอเนี่ย สงสัยตอนนั้นสุ่มแค่ชั่วคราวไหนผมลอง สุ่มส่วนลดอีกสักทีกี่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้70ผมว่ามันล็อกแล้วแหละเนี่ยมันได้50 60 70มันเริ่มได้เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อชิ้นที่2ชิ้นที่3เนี่ยเดี๋ยวผมลองเอาซองสายฟ้าไปกดเล่นนะ90เพชรได้5กล่องเผื่อได้ปืนถาวรไงเปิดไปเลย เฮ้ย อุ้ยได้ UMP ตกใจคิดว่าซองสายฟ้าออก ได้แบบชั่วคราวมาแทนนะครับตอนนั้นที่มันออกมารู้สึกผมจะสุ่มรีวิวแค่แบบชั่วคราวนะไม่ได้เอาถาวร skin UMP อันนี้บวก max 2ลบ reload นะครับก็ไม่ค่อยดีเป็นปืนทั่วไปใช้พวกลั่น2ในคลังดีกว่านะฮะ ไหนลองอีกสักทีส่งท้าย9เพชรออกไหม นั่นไง ไม่มา ไม่เคยได้เลยไอ้9เพชรเนี่ย โอเคก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับกวาดหมดแล้วในตู้ ชุดชายใส่เล่นหน้าล็อบบี้ก็ประมาณนี้นะครับออกแนวเรียบๆลุยๆใครชอบอารมณ์ครูพละเนี่ยผมว่าน่าจะชอบนะชุดนี้ เหมาะกับการใส่ไปวิ่งจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะมาก ไหนขอดูหน้าแบรนด์ที่สะสมหน่อยสิ มันสรุปแล้วมากี่ชุดวันนี้ผมได้มาเพิ่ม2ชุดก็คือชุดชายชุดหญิงส่วนก่อนหน้านี้มี4ชุดแล้วนะ เหลืออีก3ชุดใช่ไหมที่ยังไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ได้ไปแล้วนี่หว่าอันนี้ได้ไปแล้วนี่ไงมันขึ้นเครื่องหมายถูกอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่2ชุดที่ยังไม่มาคือชุดชายอันนี้ กับชุดหญิงอันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะตามมาทีหลังนะฮะ สรุปรวมราคานะครับวันนี้โดนไป828เพชรหรือประมาณ230 บาทได้มา2ชุดกับ UMP กากาอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปใส่เล่นกันในโหมดนี้วันนี้มันวนกลับมาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับออกอาวุธแบบทีมในแผนที่ทะเลทรายไปดูกันเป็นยังไงบ้างไม่ได้เข้านานมากแมปนี้พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า ผมไม่ได้เข้ามาเล่นโหมดนี้หลายเดือนแล้วนะครับวิธีการเล่นยังเหมือนเดิมหรือเปล่าไหนดูซิ เริ่มที่สกาจบที่กระทะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อาวุธประชิดมีทั้งกระทะทั้งคาตานะเลยเหรอเมื่อก่อนผมจำได้มันมีแค่ชิ้นเดียวนะ สงสัยเขาคงเห็นว่าคนมันเริ่มจะเล่นไปแล้วเกมมันไวไปมั้งเลยยืดออกให้มันนานขึ้น วิ่งไล่ฟันกันเพลินละทีนี้เกมมันจะไปพลิกกับช่วงท้ายนี่แหละนะครับอาวุธประชิดไปสู้กับปืนเฮ้ย อุแด เริ่มต้นมาก็ไม่มีอะไรได้ปืนมาแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องใช้ยิง4คนนะมันจะมีป้ายบอกอยู่กลางจอเห็นปะพอเรายิงได้มันก็จะ ขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้ คะแนนรวมจากทั้งทีมนะเนี่ยเป็นฟาร์มาสแล้วพอใช้ฟาร์มาสยิงครบ4คนทั้งทีมยิงครบ4คนนะไม่ใช่ผมคนเดียว3ละเพื่อนไม่ยิงเลยคะแนนไม่เดินเลยเพื่อน เพื่อนช่วยกันหน่อย เปลี่ยนปืนแล้วนะครับ โอ้ยแล้วมาเกิดตรงหน้าแบบนี้ นี่แน่ตายซะ รอบนี้ก็4คิวสับไปเรื่อยๆตัวท้ายเพื่อน และฝั่งนู้นเขายังอยู่ปืนสกาอยู่เลยนะเนี่ย ไม่ยิงกันเลยใช่ไหมพวกนาย เป็น SKS 4คนเพื่อน ถอยไกลๆยิงง่ายกว่านะไม่ต้องเข้าไปนัว เฮ้ยแล้วมาเกิดตรงนี้ ตุยซะอุ้ย เอาหัวลั่น หัวดังแปะโทษทีนะปืนมันสะบัดเปลี่ยนไปทอมสันครับ ลูดไป ลูดตรงนี้จะโดนไหม ดึงหัว100 เมตร ติดเหลืองล้วนๆไม่มีแดงเลยเฮ้ย นา 7H ได้อยู่นะ แปะหัวนะเพื่อน
Triple kill.
Super kill เปลี่ยนเป็น MP5 สับยิง สับยิง แตกรัว มุมนี้ดีเหลือเกิน เป่าแหลก เห็นทุกตัวนะ กองหน้าปล่อยเขาบูไป อีก2คนเพื่อน สับแหลก อุ้ย ตุยเฉย มาเกิดสักใกล้เลย เฮ้ยพ่อหนุ่ม ยืนทำอะไรเหรอ100 นัด นั่งสับยิง ตับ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 แหละ ยังไม่ได้จะได้ยิงไงโดนกระสุน เอาใหม่ เหลือ2คิวแล้วนี่ว่า นี่100 นัดวิ่งบูครับ ปืนแลมโบ้แบกปืนไปโบกตึก เฮ้ย ใครยิงเพื่อนผม เอ้า กำลังจะนั่งเหลากลายเป็นซองชาร์จ ซองชาร์จกดไลค์กระแทกหน้า เดี๋ยววิ่งขึ้นบนก่อน อยู่ล่างมุมมันไม่ค่อยดี นี่บนนี้ชัดแจ๋ว ไปไหนแล้ววะ ไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ เอายังไม่ทันจะได้ยิงเลย เหลือคนเดียวแล้วนี่ อีกศพเดียวเพื่อน เพื่อนผมนี่มันหน่วยซองชาร์จนี่หว่า แต้มขึ้นไวมาก นี่แน่ นี่แน่ ได้1คิวก็ยังดี ซองพกมา ซองพกงัดหัวคมๆ ไปไหนครับ นี่แน่ ติดหัวของจริง หัวระเบิด 3คิวเพื่อน อุ้ย เป็นดง จุกแป๊บ เยอะปุย ไม่ไหวนะบางทีอ่ะ อุ้ย เอาหัวเราอะ เอาหัวเราอะแหวะ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆนะครับ ฝั่งนู้นเขาทอมสัน ฝั่งเราซองพก เอาซองพกไปดึงหัว อุ้ยมันตามเว้ย มันจะเอาผมไว้ เพื่อนลวงต่อหน้า เพื่อนแตกต่อหน้า น่าสงสารเขานะครับ นายต้องหลบๆหน่อยดิ ปืนเรามันไม่ไหวอ่ะ เรานำเขามาไกลไง เลยโดนเบรกเกมด้วยปืนซองพก อุ้ย มันเกาะกลุ่มกันด้วยดิ ผมต้องเข้าไปตอด นี่แน่ ได้คิว มา M24 แม่มันสับไม่ได้ มันยิงแล้วมันต้อง reload โอเลออน ผีกระสือ นี่แน่ เจ็บนะ นี่แน่ ติดโล่ ตายไหม นี่แน่ ซ้ำให้ คาขายิงตัว นี่แน่แหวะ กำลังมาเลย M24 มันน่าจะสับหมัดได้นะ คือมันบังคับให้ถืออาวุธค้างไว้ จนกว่าจะคิวได้ครบ นี่แน่ นี่แน่ เอาเปลี่ยนปืนพก Desert Eagle มา ปืนพกไล่ตบอ่ะ นี่แน่ ดอกละ95แรงกว่า snipe อีก อุ้ยหลังเข้า อุ้ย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 เขาซองชาร์จ ซองชาร์จแต่เจอ Desert เปล่า นี่แน่ แตกสอง รอบนี้ปืนอะไร
อาจารย์ตัวเอง
อุ้ย เต็มเบ้าเลย G18 มา โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ G18 ปะทะซองชาร์จ คือทีมนำมันจะโดนบังคับให้ใช้อาวุธที่อ่อนลงเรื่อยๆนะ ต่อตัวไป มาดิ ตายซะ2 คิวเพื่อน นี่แน่ ต่อตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษครับพี่ ไอ้ที่ถอยนี่ไม่ได้กลัวนะ เกรงใจพี่เขา พี่คนเล่นลูกซอง ส่วนเรานำมันปืนพก เฮ้ย แต่ตอนนี้เขาเป็นซองพกแล้วนี่หว่า เขาเป็นซองพกเราก็เปรี้ยวได้อะดิ วิ่งใส่เลย ซองพกเหลอ เอ้า ครบแล้ว กลายเป็นมีดบิน มีดก็มาเหอะ ปาหัวแตกหมดอะ มีดบินยังเล่นง่ายกว่าซองพก มันแรงไง นี่เกิดตรงนี้แปะเขาให้ เม็ดเดียวแตก ลีคิมฮวงลิทมิดสั้น อ้าว กลายเป็นระเบิด เควียงรัว ไม่สนใคร เควียงไปเรื่อยๆ อยู่ที่ส่งไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆหยอดไป4 คิวเพื่อน สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ เควียงไปบนเนี้ยมุมดีเพื่อน เฮ้ย มันอยู่ข้างล่าง มันวิ่งมาหลังตัวนึง นี่มันขึ้นมาแล้วเพื่อน เพื่อน จัดการมันเพื่อน แตกหนึ่ง อุ้ย มันอยู่นี่เพื่อน เควียงดักหน้า ดักหน้าไป ดักหน้า ดักแล้วก็วิ่ง หยอดเฉียงขวาโดน ตัวเดียวเพื่อน เควียงไปเรื่อย ไปอีกลูก สายหนึ่ง หยอดไป ระเบิดไม่จำกัด มาดิ โดนนะ <laughs> แตกอีกหนึ่ง วิกลายเป็นคาตาเนะ มาเพื่อน คาตาเนะปะทะ sniper ใครจะอยู่ใครจะไป มาดิ ขอแป๊ะเดียวพอ แป๊ะเดียวพอ150แป๊ะเดียวพอ หัวแตก เอามาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง ลุมฟัน ลุมฟันกลางวันแสกๆ เฮ้ย กระทะโคเรียคิงอูแดะ หวดมันเพื่อน มันเหลือตัวเดียว ปืนหรือจะสู้กระทะ วิ ไอ้นี่เป็นนะนั่งเหล่าด้วย อ้าว จบเฉย กำลังมัน ก็นัวๆดีนะครับ การเล่นแบบทีมมันก็ช่วยๆกัน ก็ประมาณนี้แหละชุดใหม่ Potential นะฮะ ลองดูแล้วกันว่าสวยถูกใจไหมถ้าสวยก็จัดประหยัดทำไม
Double kill. Double kill. Double kill.